และถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของไฮไลท์ของวันนี้นะก็คือทางด้านของ UMP Outlawed Fantasy นะหรือก็คือ UMP Upgrade อันใหม่นะ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiนะและวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึงของที่กำลังจะเข้ามาใหม่ที่น่าสนใจมากๆนะฮะบวกกับการที่ว่า มันมีของเข้ามาใหม่แล้วแหละ แล้วก็ ไม่น่ารอดมือของผมนะฮะ <laughs> ก็คงต้องสุ่มกันสักหน่อยแหละจริงๆต้องสุ่มกันสักหน่อยแหละอาจจะไม่หน่อยก็น่าจะเยอะแหละเพราะผมก็ค่อนข้างชอบอยู่พอสมควรนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมแจก RP กันด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครมี RP อยู่แล้วก็จะเป็น UC แทนนะครับ ไปดูกันได้ ในช่องของผมนะ มันจะมีคลิปที่แจก RP อยู่นะ อย่าลืมกันด้วยนะ เป็นกิจกรรมที่ผมทำมาเพื่อ RP ซีซั่นนี้โดยเฉพาะนะฮะ จริงๆผมก็แจกทุกซีซั่นอยู่แล้วแหละ เพื่อเป็นการตอบแทนคนดูทุกคนด้วยเนาะ ผมก็เลยอยากจะมาแจกอย่างนี้ทุกซีซั่นนะฮะ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับทางด้านของ ของที่เข้ามาในเกมก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป spoil กันทีหลังเนาะ ก็วันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ Toy Power Spin นะฮะ เหมือนจะมาในเชิงของกงล้ออีกแล้วนะ แต่เพียงแค่ว่า ไม่ได้อยู่ในแบบของกงล้อ แต่เปลี่ยนแบบเป็นแค่แนวเส้นตรง แต่มันก็เหมือนเดิมแหละ มันก็คือกงล้อนั่นแหละนะ ก็ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของรางวัลด้านข้างก่อน ตั๋วพรีเมียมกระทะ โอเคโอเค อันนี้อะไร lucky coin น่าจะเป็นทางด้านของเอาไว้ให้แลกเนาะ100กับ160พอถูๆไถๆไปได้นะฮะ
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100%นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะ เพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
แต่ชุดนี่คือดูน่าสนใจมากเลย ไม่มีแอนิเมชันด้วยเหรอ อุ้ย เท่อะชอบชอบ บ้านทำมาจากกระดาษด้วยปะเนี่ย <laughs> นี่เก๋ดีเก๋ดี แล้วในของรางวัลจะมีอะไรบ้างนะ มี Lucky Coin 4 มีกระเป๋า Cute Animal Backpack เฮ้ย น่ารักดีนะผมชอบ เฮ้ย น่ารักน่ารักน่ารัก แล้วก็หมวก โอเค ชุดเกราะ เฮ้ย มีแอนิเมชันด้วย เฮ้ย เฮ้ย ชอบชอบชอบ อยากได้ชุดอะ เฮ้ย อยากได้ชุดอะเทพอะ แอนิเมชันนี่แหละ เท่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  แล้วก็มีทางด้านของตัวห้อยนะ ที่จะเป็นตัวน้องแมวเหมียวตัวเล็กๆ น่ารักดีนะฮะ แล้วก็ปืน Scar L โอเค ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่ก็โอเค แล้วก็มอไซค์นั่นเองเนาะ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่เหลวไม่เหลว แล้วทางด้านของของแรกล่ะ โอ้ เหมือนจะมีทางด้านของของชมพูด้วยน่าสนใจ แล้วก็จะมีทางด้านของ อ๋อ หัวนะ headgear นะฮะ ก็ ดูน่าสนใจดีนะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากแลกนะ แต่ต้องมาดูก่อนว่าจะออกไหมไอเนี่ยชุดแดงเนี่ย อยากได้ชุดมากกว่านะตอนนี้นะครับ เพราะมันมีทางด้านของ emote เนาะ แล้วก็ปืน AK ที่ดูสวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูจากภาพเฉยๆนะ ไม่ใช่แล้วมันมีใน shop ปะ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ไง อันนี้คือทางด้านของชุดใน shop เนาะ เฮ้ย โอ้ยเท่ เฮ้ยชุดก็เท่นะ แล้ว AK ด้วยเนี่ย ถือ AK อยู่ อุ้ย สวย AK ก็สวยนะครับ ใช้ได้ ทำไม AK เหมือน AK ใน CSGO เลยวะ Wildfire แค่สีมันคล้ายๆกันนะจ๊ะ เฮ้ย สวยสวยสวย ถือว่าโอเคนะ ถือว่าการสุ่มในครั้งนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับ spin นะฮะ ก็เพื่อไม่เป็นการรีรอช้า เป็นเรื่องไปเลยแล้วกัน <laughs> หาเรื่องเสียงตังเก่งเก่งหาเรื่องเสียงตังเก่ง ก็ถ้าเกิดออกของแดงเลยจะดีมากนั้นนะ หรือเหรียญเยอะๆก็ได้ แต่ โอ้โห อยากได้ของแดงเลย จะได้ประหยัดนะ แล้วก็จะได้เอาไปแลก AK กับชุดรองด้วย เพราะไอ้พวกนั้นดูเท่มากเลยนะ เฮ้ย ผมได้มา10อันด้วยเหรอ เพิ่งเห็น โอเค skip เลยแล้วกัน ว้า ไม่น่า skip เลย ดูไม่ค่อยดีเลย ไหนๆก็มีแบบสุ่มทีละหนึ่ง โอเค ไม่ work บางคนที่แบบสุ่มแบบทีละครั้งสองครั้งก็ได้แล้วนะ แต่คงไม่ใช่ผม จริงๆ <laughs> เซ็งว่ะ อู้โอเค เฮ้ย แล้วมันต่างไงกับ10ตั๋วเล็กวะ เมื่อกี้ผมก็ได้10ตั๋วเล็กด้วยไม่ใช่เหรอ หรือมันบั๊ก อ๋อ ไม่สุดท้ายมันก็เป็นสีอ๋อโอเค อันเดียวกันเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้10ตั๋วนั้นก็ โอเคแหละ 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 ทูๆไถๆไปได้ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 4แล้วปะใช่ปะ 4หรือ3 4ป่ะน่าจะ4นะ เก็บปูถึงจะไม่ได้ตั้งใจก็เถอะลอง skip แบบรัวๆสัก4รอบแล้วกันเผื่อมันจะเปลี่ยนอะไรในดวงของผมนะฮะ เก็บ เก็บ โอ้ ไม่ใช่ของที่ต้องการแต่อย่างน้อยก็ได้เหรียญ10อันแล้วก็สกา พอคุยกันได้เก็บ ไม่เก็บ ไม่ work ไงเอาตรงนั้นในเนี้ยที่ผมอยากได้จริงๆก็มีแค่กระเป๋าและชุดนะโอเคอาจจะที่ห้อยกระเป๋าด้วยก็ได้แล้วซาเล้งก็เฉยๆนะสกาก็เฉยๆเหมือนกันอยากได้ชุดอะ คือถ้าเกิดชุดออกหนึ่งเลยมันคือมันประหยัด ในการใช้โทเค็นของผมนะฮะผมก็สามารถจะเอาไปแลกอย่างอื่นได้อย่างเช่นหัวหรือว่า <coughs> โอ้ยหรือว่า AK นะฮะหรือว่าชุดใหม่อีกชุดหนึ่ง ซึ่งมันก็ดูเท่อะ แต่อย่างน้อยก็ต้องให้เหรียญเยอะๆนะจริงๆผมว่ายังไงก็ต้องการันตี200เหมือนผมจะไม่ค่อยมีดวง จริงๆก็ไม่มีดวงตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละตั้งแต่เล่นเกมนี้มานี่คือคำว่าดวงนี่แทบจะไม่มีเลยอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันตั้งแต่ผม ทำช่องนี้มานะฮะไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็ตาม คำว่าดวงนี่ไม่เคยอยู่ข้างผมเลยจริงๆหรือถ้าเกิดมันมีนะมันก็จะอยู่แบบ นิดนึงในพันครั้งอ่ะ คือแบบอย่างเศร้า ซึมเศร้าเศร้าซึม เนี่ยดูดิ ดูดิ อะไรอ่ะ คุณจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ อะไรอ่ะ คิดแม่งเลยหมูโอ้โหหยาบจัด ไม่ เอ้ย อ๋อแค่10ตัวโอเคโอเคโอเค แต่ ออกอย่างออกเป็นของได้ไหมอ่ะของมันมีค่ามากกว่า โอ้โหอย่างเน่าเลยมีใครเน่ากว่านี้ไหมเนี่ยถามจริง ชีวิตหนอชีวิต <sighs> เศร้า นี่ผมไม่อยากดูตรงหน้าจอโทรศัพท์ผมแล้วเนี่ยผมมานั่งดูหน้าจอคอมดีกว่าอีก ยังรู้สึกดีกว่า ดูบนหน้าจอโทรศัพท์อีกนะเนี่ย 200 รอบจะได้อะไรดีบ้างไหมเนี่ย ที่ผ่านมาหลังๆนี่ก็คือผมรู้สึกแบบว่า ไม่ได้ของแดงอะไรเลย ใช่ปะวะใช่ไม่ได้เลยนอกจากการันตีหรือแลกเอานะ หรือทุ่มเงินแบบสุดตัวนะถึงจะได้โอ้ ได้อยู่ที่ห้อยกระเป๋า เอามาทำอะไรวะเนี่ย ขอเป็นปืนให้ปืนได้แล้วขอเป็นกระเป๋าหรือของแดงแดนได้ไหมเนี่ย เพื่อทำให้ผมรู้สึกดีใจหน่อยได้ไหม นะขอลองล่ะ 200 รอบจะไม่มีอะไรจริงๆล่ะ ไม่โอ้โหโคตรหยาบเลยรอบนี้ ยังดีนะที่จบด้วยคูณ10แต่ก็ยังหยาบอยู่ดี จะครบ200 รอบแล้ว นี่คือ ผมว่า ผมไม่ได้แลกชุดม่วงแน่มาถึงชมพูนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยหนึ่งตัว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 โอ้ยอย่างน้อยก็มี3 2รอบ ให้มัน200 รอบไปเลยแล้วกันโอเคเริ่มสวย แต่ถ้าเกิดเริ่มสวยอย่างนี้แปลว่าที่เหลือก็น่าจะเน่า ใช่ไหม นี่คือกะจะไม่ให้อะไรเลยนอกจากของชมพู2ชิ้นจริงอ่ะ โอ้ ชีวิตบัดซบ รอบสุดท้ายแล้วละกันนะฮะเพราะดูเหมือนว่าเป็นคลิปที่ผมจะไม่มีดวงอีกแล้วนะแล้วทำไมผมยังไม่ชินสักทีวะ นี่มันก็เรื่องปกติของผมเปล่าวะ ใช่ไหม โอ้ยเซ็ง เอ้ยเมื่อไหร่จะมีวันดีๆกับเขาบ้างนะ ไปดูในกลุ่มแล้วแบบ ได้แต่เขามาอิจฉาอยู่ลึกๆ ผมว่ามันต้องเป็นที่ ID ผมแล้วแหละ ผมว่าใช่แน่ๆ ID ผมแน่ๆเลย ใครมันจะสวยขนาดนี้วะ อ๋อผมไงใช่570 ตัวถือว่าไม่แย่ ขาดอีก เอ้ยสุ่มก็ได้วะ เอาของแดงสักชิ้นได้ไหม ได้ไหม ผมขาดกี่ตัวนะ30 ตัวใช่ไหม ออกตัวมันก็ได้ช่างแม่งแล้วไม่สนใจแล้วเอาแค่ชุดก็พอ จะได้เอาท่าเต้น ไปใช้ อันนี้กี่ชิ้นวะเนี่ย1 2 3 4 5 11 ชิ้น ต่อ โอเค โอเค ไม่ โอเคอยู่โอ้โหอยากจะ อาจจะคุ้มที่มาสุ่มต่อก็ได้ <laughs> โอเคขาดอีก8ชิ้นโอเคตอนนี้ผมเริ่มดีใจมานิดนึงแล้วนะเพราะว่าลึกๆแล้วเมื่อกี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดได้ชุดมาแล้วไม่มีหัวมันจะดูแปลกๆหรือเปล่าแต่ก็ได้หัวมาแล้วก็โอเคนะ แต่ถามว่าคุ้มไหม No. ขอกระเป๋าได้ไหม ไม่อยากจะโลภมากนะแต่ขอกระเป๋าได้ไหมจะได้แบบจบๆเลยภายในคลิปนี้ ไม่งั้น ไม่สุ่มแล้วแหละ ช่างแม่งกระเป๋า <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วโอเค230รอบเราได้ทางด้านของหัวแดงแล้วก็ชุดแดงเย้ แล้วที่เหลือเราแลกอะไรดีเรามีอยู่10ตัวแลกอะไรได้บ้างอ๋อนี่ไงพรีเมียมจัดไป10ตัว สวยงาม ฉันจะไม่มายุ่งกับแกแล้วลาก่อน โอเคไหนๆเราก็สุ่มไปแล้วนะเรามาดูทางด้านของชุดดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างจริงๆมันก็มีอยู่แค่2ชุดแหละให้ตายเถอะจะพูดอะไรเยอะแยะไม่มีอะไรที่ได้มาเลยนอกจากชุดแล้วก็ที่ห้อยกระเป๋า ว่าแต่กระเป๋าผมใส่กับกระเป๋าไหนดี ยากเหมือนกันนั่นนี่เอ้ยอันนี้ก็ดูเข้าดีนะถึงมันจะคนละธีมก็เถอะเฮ้ยหรือจะเอาน้องกวางโง่ดิ อันนี้แหละดูเข้ากันดีน่ารักดีนะฮะ กระถาก็ให้ใช้กระทำเขานั่นเองเนาะแล้วเหมือนผมจะได้ทางด้านของสกามาด้วยดิใช่ไหมไหนดูเซ ก็ไม่เลวนะแต่มันดูธรรมดาไปผมเอาอันนี้แหละ <laughs> นี่ท่าเต้นใหม่ ย่า ชอบชอบชอบ นี่ดูดิชอบชอบ <laughs> ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเกือบจะแย่มากแต่ก็ยังแย่อยู่เอาเป็นว่าแย่แต่ไม่ได้แย่มากแล้วกันนะผมอย่างน้อยผมก็ได้บวกมานะก็เดี๋ยวเราไปต่อกับ part 2กันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูของที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะฮะสำหรับ UMP Upgrade เนาะสำหรับใครที่ยังไม่อยากดู spoil ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะแต่สำหรับใครที่อยากดูต่อก็เปิดไปดูต่อกันได้เลยโอเคสำหรับ spoil ใน part หลังนี้นะครับก็จะมีทางด้านของปืนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ชุดนิดๆหน่อยๆนะฮะซึ่งอย่างแรกก่อนเลยก็จะเป็นทางด้านของ Emoji นะที่เขาเหมือนกลับมา collab อีกแล้วนะ เหมือนกับตอนที่มีกระเป๋า Emoji อะไรนั่นนะฮะซึ่งเหมือนเขาจะเอากลับมาด้วยนะแต่ว่าครั้งนี้จะมีทางด้านของชุดด้วยที่ค่อนข้างที่จะดูน่ารักดีนะและมีทางด้านของระเบิดด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเหมือนจะมีหัวด้วยไหมหัว Emoji ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอูซี่นะครับที่ค่อนข้างที่จะดูโอเคเลยนะดูดีพอสมควรใช้ได้น่าใช้อยู่น่าใช้อยู่ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของกระเป๋านะฮะซึ่งแต่ละเลเวลก็จะดูดีกว่ากระเป๋าก่อนหน้านี้อีกนะเนี่ยเพราะว่ากระเป๋านี้ดูน่ารักกว่าเยอะเลย มากกว่าตอนที่ผมส่งการันตีไปโคตรเซ็งเลย แล้วนี่ระเบิดก็ดู เก๋ดีเก๋ดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของหัวเนาะส่วน part หัว ซึ่งเหมือนจะมีทางด้านของ 3 หัวเลยนะ มีแบบหัวเราะจนน้ำตาไหลออกมานิดนึง แล้วก็ทางด้านของหัวใจ แล้วก็ทางด้านของแบบหัวเท่ๆนิดนึงนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของรูปอิโมจิแล้วก็กระเป๋าที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะฮะก็คือกระเป๋าแบบที่มันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะแล้วผมก็สุ่มไปค่อนข้างเยอะแหละก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่สุ่มไปนะเพราะมันก็ไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นนะก็โอเค และถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของไฮไลท์ของวันนี้นะก็คือทางด้านของ UMP Outlaw Fantasy นะหรือก็คือ UMP Upgrade อันใหม่นะซึ่ง UMP Upgrade อันนี้ก็สามารถแต่งได้ครบถ้วนเหมือนของอัปเกรดใหม่ๆเลยนะก็ถือว่าดูดีมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเวล1เนาะถัดมาก็จะเป็นทางด้านของเวล2นะก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะตอนค่า Q Effect เนาะก็ถือว่าดูดีใช้ได้เลยมันจะออกแนวสีส้มๆม่วงๆหน่อยๆและถัดมาก็จะเป็น Advanced Form ที่ดูดีกว่าระดับหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็ดูใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ออกแนวเหมือนตอนซีซั่นเท่าไหร่วะ3-4 ซีซั่นก่อนนะที่มันเป็นแนวทะเลทรายอะไรอย่างนั้นนะมันออกแนวประมาณนั้นมากกว่านะและนี่ก็คือทางด้านของ Q Message นะฮะที่เราก็น่าจะเห็นกันแล้วนะตอนที่ผม spoil ไปซึ่งมันก็ดูโอเค ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของตัวห้อยนะฮะก็คือเวล5นั่นเองเนาะก็โอเคแหละโอเคแล้วถัดมาแล้วก็จะเป็นทางด้านของ Final Form นะหรือก็คือฟอร์มสุดท้ายนั่นเองเนาะซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้ตามิเตอร์กลมๆนั่นนะฮะมันเหมือนขยับได้ด้วยนะ แล้วมีจุดไหนขยับได้อีกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วนะ แต่โดยรวมถือว่าแต่งมาดูสวยอยู่นะครับแต่ถามว่าส่วนตัวชอบไหมก็อาจจะไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะแต่ผมชอบตรงของแต่งนี่แหละมันแต่งได้ครบถ้วนจริงๆนะดูดิ คือมันแต่งได้ครบมาก นะแต่ละอย่างนี่คือดูดีใช้ได้เลยนะฮะ ดูดิสวยนะสวยนะการแต่งของเขานี่คือดูดีใช้ได้ผมชอบมากเลยมันออกแนวแบบทองทองดำๆนะฮะ เก๋เก๋ได้อยู่แต่เสียดายตรงที่แบบมันไม่มีแบบ scope ทุก scope นะอย่างเช่นคูณ6อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แม็กก็สวยนะใช้ได้อยู่ ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ grip นะฮะ โอเคโอเค ไม่เลวแต่เหมือนจะไม่มีทุก grip นะ ก็ไม่เป็นไรถือว่าโดยรวมถือว่าดูดีนะครับผมชอบมากและสุดท้ายแล้วนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ loot box นะฮะซึ่งจะได้ตอนเวล7เนาะถือว่าเป็น loot box ที่โอเคนะไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนช่วงนี้เขาพยายามที่จะไม่ทำให้มันดูหวือหวาจนเกินไปนะไม่แบบส่งผลกระทบต่อเกมจริงๆนะอย่างเช่นทางด้านของปืนหุ่นไล่กาเองหรือว่าทางด้านของปืน M4 น้ำแข็งเองบางทีคนอาจจะเข้าใจผิดเป็นมนุษย์ก็ได้ก็เลยยิงไปเนาะซึ่งมันก็เปิดเผยตำแหน่งแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเกมจริงๆเนาะ ก็โดยสำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่เข้ามารับชมกันด้วยนะและอย่าลืมนะครับว่าผมมีแจก RP และถ้าเกิดใครสนใจที่จะเติม RP จริงๆผมแนะนำเลยฮะ Richman Shop ตอนนี้เขาก็มีโปรของเขาอยู่นั่นเองเนาะซึ่งผมแนะนำเลยและนอกเหนือจากนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษเลยนะนอกจากอย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับช่วงนี้คือแบบคนดูกว่า 50% ก็ยังไม่กด sub ยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย